5 โล5 โล1 โล2 โล3 โล4 โล ถ่ายแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจ๋ว เฮ้ยต้องเอาไว้ด้านนี้มันจะได้หยุดได้ เยี่ยม5 โล5 โล5 โล1 โล2 โล สวัสดีครับก็อยู่กับผมปัก2793หวังว่าเสียงมันได้ยินนะ สวัสดีครับก็อยู่กับผมปัก2793 <laughs> วันนี้เราจะมาเล่น วันนี้ เสียงก็ดังนี่หว่า วันนี้เราจะมาเล่น Pirate King ซึ่ง part นี้ก็บอกก่อนเลยว่าจะเป็น part สุดท้ายแล้ว เนื่องด้วย ว่า น่าเบื่อ กับ มีแต่แบบ เดิมๆไม่มีอะไรมาก ก็แค่เปลี่ยนเกาะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว แป๊บ มาแล้วเนี่ยก็แค่แบบเปลี่ยนเกาะไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากเลย ไม่ทำ ถ้าสังเกตดีๆนะตรงเนี้ยตรงที่หมุนน่ะภาพจะเปลี่ยนไป รู้สึกดูดีขึ้น ไม่มีอะไรมาก ก็ ถึงเกาะนี้ผมก็ได้ถึงเรียบร้อยแล้วที่หนึ่ง นี่ท็อปเป็น โกบอลไม่เกี่ยว อันนี้ท็อปเป็นได้ตั้งที่หนึ่งโอ้นี่คนแรกเลย นี่ดาว121ดาวดีใจมาก ก็เลยกะจะเอา part นี้เป็น part สุดท้ายแล้ว นี่ดูเกาะกันเลย เกาะนี้มาได้แค่นี้ ก็อย่าให้เสียเวลามาก เราก็มาหมุนกันเลย ว่า เย่เย่ โหถ้าเป็นช่วงเย็นนี่แบบ จะดูสวยกว่านี้อยู่ตลอด ชัดเลย ใช่เลย นี่ก็เป็นเกาะอะไรวะเดี๋ยวเกาะเรามาเกาะใหม่แล้วก็จากแอตแลนติก ก็จะมาเป็น Enchanted Forest เป็นป่า Enchant ฮะ คืออะไรไม่รู้ ช่างมัน ก็ จากที่ผมดูตรงนี้มันน่าจะเป็นป่าเทพธิดามั้งน่าจะใช่ เอ๊ะ เดี๋ยว วิ่งวิ่ง อ่ะ โอ๊ย แม่20,000เอาไปได้ไงเนี่ย จริงจริง จริง จริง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  เล่นต่อเลยมีข้าว วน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  ไปดิวไปดิวไปดิว เยี่ยม100,000อะไรอ่ะ100,000แล้ว รู้สึกดูดีมิชชั่นจะพูด อ๋อ โอ้น่าจะได้สเตลนะจะได้ดูที่ดี10,000 บาทเอง50,000 เลยอีกแล้ว10,000เดียวก็ โอ้เยี่ยม เยี่ยม ถ้ากดครั้ง ถ้าเอาเมาส์ หรือว่านิ้วมืออะ จิ้มที่ปุ่มเนี่ย ปุ่มสีแดงๆที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ได้สปินเฉยก็ถ้าจิ้มค้างไว้เนี่ยมันก็จะกดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สบายหน่อยแต่ว่าระวังเมื่อยมือนั่นแหละ เยี่ยมก็ได้สปินมาแล้วเอ้ยทำไมไม่เอาสปินอีกอันหนึ่งลูก มาได้สปิน สปอยอ้าวว้าว เยี่ยมเลย อ่ะไม่โหลด คนแบบนี้น่าจะอยู่เกาะไหนวะ เกาะนี้ไม่น่าใช่ตัวแม่งเล็กเกาะนี้ก็ไม่น่าใช่ โอ้โหทำลายน่าจะเกาะนี้มั้งไม่รู้ดิ อ๋อหอยถูกลุ้นอ่ะเกาะเนี้ย จำไว้เกาะของเล่นเกาะของเล่น เยี่ยม สร้างแลนด์มาร์ค อ๋อ เกาะนี้ก็ โอ้ได้เกาะเอโคสามมาแล้ว ได้เกาะนี้เป็นเรือ เป็นอะไรวะเป็นโจรสลัดที่มีหมวกเป็นเทพธิดา แล้วก็จะมีเรื่องของ ป่าไม้กินคนกินได้ด้วย แยกเขี้ยวแล้วก็มีรถซับทองที่เอาไว้ ที่พาเจ้าหญิงอะไรวะเจ้าหญิงอะไรวะลืมเรื่องแล้วว่ะ โอ้เจ้าหญิงอะไรวะ รามเซลป่ะวะ อะไรไม่รู้อะอะไรตัวอะไรบางอย่างที่ทำรองเท้าแก้วหล่นอะ ที่ทำรองเท้าแก้วหล่นข้างหนึ่งอะในนิทานอะไม่รู้เรื่องอะไรกัน แล้วก็มีเทพธิดาสงสัยเทพธิดาเสกรถมั้งพุ่ง แล้วก็จะมีปราสาทที่เจ้าชายอยู่ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ว่าใช่วะ ว่าอาจจะเอามาจากเรื่องจริงก็ได้ หมุนต่อเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา บางทีก็ไม่ชอบนะอย่างเงี้ยหมุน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  ตาม เอ้ยลัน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  อยาก นี่มาอัพเรือกันต่อเลย สวยแน่ดูดิโหดูใหญ่ขึ้นจะวิ่งวิ่งวิ่งโอ้นี่อะไรเนี่ยขาเนี่ย น่าเล่นน่าเล่น ความจริงอ่ะความจริงก็เล่นนะเกมเนี้ยความจริงเล่นต่อไปแต่ว่า มันก็ พูดไงดีอ่ะ แต่ว่าแบบอาจจะไม่ถ่ายนะเพราะว่าถ่ายไปมันก็แบบซ้ำๆเดิมๆแค่เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนที่หมุน เปลี่ยนของที่ต้องอัพอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นอย่าเลยไม่ดี อย่าถ่ายเลยจบ part นี้กันเถอะ แถมโหเกาะนี้ก็สวยนะหมอเนี่ยหมอจะอะไรวะ หมอจะอำลาอำลา เกาะนี้เหมาะแก่การอำลาเพราะมันสวยจริงๆนี่ถ้าได้อากาศตอนช่วงเย็นด้วยเนี่ยสวยมาก จริงๆเยี่ยมไปเลย เมื่อกี้เราสร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เยี่ยม แอคแท็ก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  มาไป เอ้ยนี่ก่อนเลย มา อ๋อเกาะว่าง โอ้ my god มาทำลายเกาะคนอื่นแต่เกาะตัวเองว่างหน้าโดนเนี่ยหน้าเตะติ๊งกริ๊งกริ๊ง นี่มันไส้ ยิงไป ไม่โดนด้วยบล็อกถูกบล็อกถูกทำลาย อยากได้ stealth อีกรอบอ่ะ อยากจับไอ้คนนี้ให้ได้อะไรวะสปอร์ตี้ เมาส์ อ่านว่าอะไรก็ช่าง อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god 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 อ่ะโอ้โอ้ อ๋อเอ้ยได้ stealth แล้ว เยี่ยม มาไม่รอดเกาะของเล่นจำได้ เออไม่รอด ร้านของแต่ก็เป็นของฉันแล้ว วิ่ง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  อ๋อ อ๋อนี่แน่อัพเลยอ๋อ เป็นเทพธิดาสุดสวยโอ้ดูดิ สวยสวย สวยทั้งนั้นเลย นี่จะเป็นร่างที่5นี่แบบไม่เป็นเพชรไม่เป็นแบบนางสนมเลยเหรอ ไม่แบบ อะไรเนี่ยมาริโอมันอ่านว่าอะไรวะ อ๋อชื่อมันไม่เต็มไงไม่ใช่ละ อ๋อเข้าใจละ เกมเนี้ยถ้าสมมติเราเอาชื่อเต็มในเฟซบุ๊กเรามาเลยอะแล้วแบบเรามาใช้ในเกมเนี้ยเลยอะเขาจะตัดชื่อบางส่วนไปออกไปด้านหลังอะ ก็เลย เหลือแค่นั้นก็เลยอ่านเป็น Mario KKL ไม่ได้ stealth เลย อยากได้ speed stealth อีก attack ก็ได้ แต่ไม่เอา defense ก็พอ นั่นเนี่ยขอทีได้เลยนี่ไง part สุดท้ายนี่ part สุดท้ายมันก็เลยให้ งอเจ๋งปะล่ะ เอ้ย กี่รอบ เอาอีกขอ spin อีก spin อีก spin stealth attack ขอหน่อย เอ้ยไม่ defense ไปเลย เอาตังก็ได้ถ้าไม่อยากได้ defense ก็พอ เอ้ย attack attack oh my god 11,000 attack ดี attack มา attack easy มาดี โอ้ได้100,000เฮ้ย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 ไม่เอานะไม่เอานะ ตังยังซื้ออะไรไม่ได้เลย ไม่ เฮ้ยเหลือ9อันแล้วอ่ะทำไงดีเอาไงดีเฮ้ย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  เออ เออเออ ไม่เหลือ6แล้วโอ้ my god เฮ้ยอยากได้ stealth อ่ะ 5,000เฮ้ย2หรือ2แล้วเหลือ2แล้ว เหลือ1แล้ว แม่ อันสุดท้ายลุ้นลุ้นลุ้น เออไม่เอาก็ได้ไม่ใช่ละ มาดูอะไรหน่อย นี่ดูตัง ที่ไม่อยากถ่ายเพราะว่า ยิ่งไปก่อนหลังๆเริ่มยากขึ้นทุกทีแล้วเพราะว่าดูดิเนี่ย300,000 3 ล้านขึ้นแล้วเนี่ย แต่ยากๆนั้นเลยไม่กล้า ตังหายาก โอ้พรุ่งนี้ก็จะได้นี้แล้วก็ได้เปิดกล่องนี้แล้ว เสียดาย part นี้มัน part สุดท้ายกันแล้ว ภูมิใจเนี่ยเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่ง เย่ที่หนึ่งของคอฟเฟนโอ้ ไม่มีใครเทียบได้จำไม่ใช่ละ ตืดตืดตืด ตืด ตืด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  อ่ะมันจะมา อ้าว แง่เล่นในโทรศัพท์ด้วยนิดนึง นี่ในโทรศัพท์ แต่ว่าอันนี้คือถ่ายในคอมอยู่เนาะเล่นในโทรศัพท์ด้วย ก็โทรศัพท์นี่ก็ อัพแล้วเย่ อัพอะไรวะในเมืองบ้านเนี่ย เมืองอะไรวะ เมืองไอ้เนี่ยเป็นเกาะเป็นเมืองสองแล้วเรียบร้อยเยี่ยม ก็ คลิปนี้ป้าก็ขอตัวลาไปก่อน ก็บ๊ายบายสำหรับเกม Pirate King นะครับ ลาก่อน เราจะคิดถึงนาย Pirate King ก็ไม่มีอะไรมากก็เล่นตามปกติแต่ไม่ได้ถ่ายแค่นั้นแหละ ก็คลิปนี้ป้าขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย13 นาทีเลยเนี่ย ไม่นานเลยอ่ะโอ้แย่แย่แย่